สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ข้าเข้าใจแล้วหลานเซียนโหยวรู้สึกโล่งใจ ในเวลานี้ราชาอสูรเทพ8มือได้ขึ้นเวทีประมูลแล้วและมาที่ด้านหน้าพิธีกรหลี่จิงเอ้ทำท่าทางเชิญชวนเธอหวังว่าชายคนนี้จะรู้สึกอะไรบางอย่างด้วยพลังงานที่มีประโยชน์ของเขาเองผลไม้สายฟ้าสีม่วงนี้จึงจะมีราคาสูงขึ้นโล่ป้องกันค่อยๆเปิดออกทีละน้อย และแสงสีม่วงก็พุ่งออกมาจากแกนกลางแห่งการทำลายล้างบนหน้าอกของราชาอสูรเทพ8มือทันใดนั้นเปลวไฟแสงสีม่วงก็พุ่งทะลุเข้าไปข้างใน ราชาอสูรเทพ8มือกรีดร้องออกมาและปิดโล่ทันทีถอยหลังไป 2-3 ก้าวด้วยสีหน้าที่น่ากลัวบนใบหน้าของเขาภายใต้แสงไฟฟ้าสีม่วง รังสีแห่งการทำลายล้างดั้งเดิมของเขาถูกกำจัดออกไปโดยสิ้นเชิงราชาอสูรเทพ8มือพลังนี้ไม่เลวเลยใช่ไหมหลี่จิงอี้ยิ้ม มันไม่เลวเลยแต่มันเกินกำลังเกินไปและไม่สามารถใช้ได้เลยข้าระงับสิ่งนี้ไม่ได้เลยโชคดีที่พวกเจ้าเอามันกลับมาได้มันจะต้องเป็นผู้นำเทียนหลงแน่นอนที่นำมันกลับมา ราชาอสูรเทพ8มือพูดแล้วก็หันหลังกลับไป มีรัศมีแห่งการทำลายล้างจริงๆแต่สิ่งนั้นทำให้ผู้คนมีความรู้สึกไม่เกะกะอย่างยิ่งและดูเหมือนว่าจะติดตามรัศมีแห่งการทำลายล้างของเขาและแพร่กระจายไปยังแกนกลางของการทำลายล้าง ระดับพลังงานนั้นสูงมากจนแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับเทพขั้นสูงก็ยังมีเวลาที่ยากลำบากในการปราบปรามมัน ไม่ต้องพูดถึงการรับมันหรือดูดซับมันเว้นแต่ว่าเขาต้องการทำลายตัวเองเท่านั้น ความพยายามของราชาอสูรเทพ8มือได้ขจัดความคิดของคนส่วนใหญ่ออกไปอีกใครอยากจะเสียเงิน5 ล้านอย่างไร้ประโยชน์หากเราสามารถซื้อสิ่งนี้ได้มันจะถูกใช้เป็นรายการทดสอบมากที่สุดที่สำคัญคือมันอาจทำให้เกิดความเสียหายที่คาดเดาไม่ได้ยิ่งไปกว่านั้นใครยินดีที่จะจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อซื้อสินค้าเพื่อทดสอบดังกล่าว ในห้องส่วนตัวของชนเผ่าเทียนเหอ รองผู้นำเทียนเหอมีรอยยิ้มแปลกๆบนใบหน้าของเขา เขาได้ถามคำถามนี้โดยตั้งใจสำหรับคำถามของเขาบางทีมันอาจจะเป็นจริงก็ได้ เกี่ยวกับผลไม้สายฟ้าและผลไม้สายฟ้าสีม่วง เขารู้สถานการณ์จริงๆ เผ่าพันธุ์เทียนเหอได้พัฒนามาจนถึงทุกวันนี้ และค่อนข้างทรงพลังมีรากฐานที่มั่นคง โดยธรรมชาติแล้วเป็นไปไม่ได้ที่เผ่าพันธุ์มังกรและเผ่าพันธุ์เทียนมาจะไม่มีการเตรียมการดังนั้น เขาจึงรู้ว่าแม้ว่าผลไม้ทั้งสองจะมีค่ามาก แต่พลังงานภายในของพวกมันจะยังคงสูญหายไปและไม่สามารถเติมเต็มได้ ในกรณีนี้ เขาจะไม่ซื้อมันโดยธรรมชาติและจะทำให้เผ่าพันธุ์มังกรเสียหน้า เมื่อเห็นราชาอสูรเทพแปดมือลงมาจากเวทีด้วยความสิ้นหวังหลานเซนโยเป็นคนที่มีความสุขที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย นั่นหมายความว่าเขากำลังจะได้รับความปรารถนาของเขา เขาไม่รีบร้อนเมื่อหลี่จิงอี้ถามซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่ไม่มีใครเสนอราคา เขาก็ยกป้ายทะเบียนประมูลในมือขึ้นอีกครั้ง และเก็บผลไม้สายฟ้าสีม่วงใส่กระเป๋า ในเวลานี้หลี่จิงอี้มีความประทับใจอย่างมากต่อหลาน ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ทำให้เธอเสียหน้าจริงๆ ของขวัญที่เธอให้กับเธอนั้นไม่ไร้ประโยชน์ ถ้าเขาไม่ต้องรักษาภาพลักษณ์ที่เย็นชาของเขาไว้หลานเซนโยคงอยากจะหัวเราะจริงๆ ไม่สำคัญว่าจะมีการประมูลอะไรในภายหลัง เมื่อวานข้าได้รับสิ่งประดิษฐ์ระดับพระเจ้าสี่ชิ้นและวันนี้ข้าได้รับวัตถุจากสวรรค์และสมบัติทางโลกจำนวนหนึ่ง ซึ่งทั้งหมดนี้มอบโดยอัศวินมังกรในที่สุดข้าก็ได้รับสมบัติล้ำค่าสองชิ้น มันเป็นแหล่งกำเนิดของฟ้าร้องและแหล่งกำเนิดของสายฟ้า มันเป็นของดีที่หายาก มันเป็นระดับสิ่งอาวุธระดับพระเจ้าขั้นสูง อาจกล่าวได้ว่าเป็นเข็มตรึงทะเลของอาณาจักรพระเจ้า ข้าต้องคิดอย่างรอบคอบในอนาคต สิ่งนี้สามารถอธิบายได้ว่าสมบูรณ์แบบ อัศวินมังกรก็พอใจกับเขามากเช่นกัน เขาไม่ปล่อยให้เผ่ามังกรเสียหน้า1 ล้านเหรียญเทียนหลง ไม่ใช่จำนวนเล็กน้อย หากอัศวินมังกรขึ้นมาบนเวทีสองชิ้นนี้ ยังคงน่าอายเล็กน้อยที่จะซื้อสินค้า ดังนั้นหลานเซียนโหยจึงตัดสินใจถูกต้อง ผู้นำดาวเทียนหลงไม่ได้ใส่ใจกับมันมากนักจงจือซางเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าเผ่าพันธุ์มังกรสามารถรับซื้อคืนของหลานได้ และหลานจะไม่ประสบความสูญเสียใดๆ พวกเขารู้ได้อย่างไรว่าหลานเซียนโหยจะคืนแหล่งกำเนิดฟ้าร้องและแหล่งกำเนิดสายฟ้าไม่ว่ายังไงก็ตาม หลังจากการประมูลทั้งสองรอบนี้ใบหน้าของหลีจิงอี้ก็ดูน่าเกลียดเล็กน้อย และสมบัติล้ำค่าทั้งสองของสวรรค์และโลกก็ใกล้ที่จะประมูลหมดแล้ว จริงๆแล้วการประมูลรู้สึกเหมือนเริ่มและสิ้นสุด หลีจิงอี้สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่ารอบต่อไป หลังจากสองรอบแรก ความกระตือรือร้นของผู้ประมูลได้รับความนิยมอย่างเห็นได้ชัดดังนั้น เมื่อรถเข็นคันที่3ถูกดันขึ้น จึงไม่มีใครกระตือรือร้นมากเกินไปหลี่จิงอี้ไม่ได้ยกผ้าสีแดงและพูดอย่างใจเย็นว่ารอดต่อไปนี้ควรจะเป็นสมบัติทางธรรมชาติที่ทุกคนคุ้นเคย ชื่อของมันก็คือดาวตกเทียนมา เมื่อเธอได้ยินคำว่าดาวตกเทียนมาเกือบทั้งหมด ผู้ประมูลที่รู้ก็นั่งตัวตรงทันที บางคนอาจจะไม่รู้ว่าดาวตกเทียนมาคืออะไร และบางคนอาจจะไม่รู้จักดังนั้นข้าขอแนะนำสั้นๆนะ ตามชื่อของมันเลย ดาวตกเทียนมามาจากชนเผ่าเทียนมา และเป็นสมบัติอันดับหนึ่งของสวรรค์และโลก บนดาวเทียนมา รูปร่างหน้าตาของมันพิเศษมาก หลังจากที่ดาวตกตกลงมาจากท้องฟ้า และตกลงบนดาวเทียนมา พืชพิเศษก็ปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของมันเท่านั้น มันสามารถเติบโตบนหินดาวตกนั้น และสามารถออกผลได้เพียงครั้งเดียวในทุกๆพันปีจนถึงตอนนี้ มีพืชเพียง3ชนิดบนดาวตกนั้นเท่านั้นที่ยังมีชีวิตอยู่ ดาวตกเทียนมานี้ผลิตขึ้นโดยการดูดซับพลังในอุกกาบาตดังนั้นจึงแตกต่างจากสมบัติทางธรรมชาติใดๆที่รู้จักในกาแล็กซี่ของเรา และสารอาหารในดาวตกหรืออุกกาบาตก็มีถูกสกัดออกมาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถผลิตมันได้ ข้าไม่รู้ว่าเมื่อใดจะไม่มีดาวตกเทียนมาอีกต่อไป เมื่อผู้เชี่ยวชาญระดับเทพที่แท้จริงถึงจุดสูงสุด เขาจะพัฒนาไปสู่ระดับเทพขั้นสุดยอดได้โดยตรง โดยการใช้ดาวตกเทียนมาโดยไม่ต้องสะสมหรือขัดเกลาอะไรอีกต่อไป นี่เป็นทางลัดเดียวที่เรารู้จนถึงตอนนี้เพื่อก้าวไปสู่ระดับสุดยอดเทพ ดาวตกเทียนมาไม่เคยปรากฏตัวในตลาด ในบรรดาอัศวินเทียนมาในปัจจุบัน2คนได้เสร็จสิ้นการวิวัฒนาการ โดยการใช้ดาวตกเทียนมานอกเหนือจากการสะสมของมหาอำนาจระดับเทพที่อ่อนแอกว่าการพัฒนาปกติเล็กน้อย พวกเขาไม่มีข้อบกพร่องอะไร อายุขัยของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างน้อย 1,000 ปี หลังจากได้ยินสิ่งที่เธอพูดทั้งสถานที่ก็เงียบไปแล้ว แต่ความเงียบนี้กินเวลานานกว่า 10 วินาทีเท่านั้น และผู้นำของเผ่าพันธุ์หลักก็เริ่มหายใจถี่อย่างรวดเร็ว พวกเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับดาวตกเทียนมามาจริงๆ และนี่ไม่ใช่ความลับในหมู่ตระกูลเทียนมา สถานที่ที่ดาวตกเทียนมามาจากนั้นได้รับการคุ้มครองโดยสมาคมเทียนมาเป็นการส่วนตัวเป็นเวลาหลายปี ค่าการป้องกันของมันแน่นมาก แข็งแกร่งกว่าคฤหาสน์ของผู้นำเทียนมามาก ดาวตกเทียนมานั้นเทียบเท่ากับผู้มีพลังอำนาจระดับเทพขั้นสุดยอด พวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาพยายามซื้อจากเผ่าพันธุ์เทียนมากี่ช่องทางแล้ว แต่เผ่าพันธุ์เทียนมามักจะปฏิเสธพวกเขาอยู่เสมอ ใครจะคิดว่าวันนี้ดาวตกเทียนมาจะถูกกำจัดออกไป นี่มันเหนือจินตนาการจริงๆ นักรบระดับสุดยอดเทพมีมูลค่าเท่าไหร่สิ่งนี้สามารถวัดเป็นมูลค่าได้หรือไม่สำหรับเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอกว่าหากมีผู้แข็งแกร่งในระดับสุดยอดเทพนั่งอยู่มันเกือบจะเทียบเท่ากับเผ่าพันธุ์ที่เพิ่มขึ้นไปสู่หนึ่งระดับ แม้แต่เผ่าพันธุ์มังกรและเผ่าพันธุ์เทนมาสิ่งดีๆอย่างดาวตกเทนมาก็ไม่เคยมีมากเกินไปยิ่งไปกว่านั้น การสร้างยังหายากมากเพียง3ชิ้นต่อพันปีเท่านั้น ไม่ต้องพูดมากแล้วสุดยอดเทพนั้นประเมินค่าไม่ได้ แล้วดาวตกเทนมาเป็นโอกาสที่หายากมากราคาเริ่มต้นคือ2 ล้านเหรียญราคาที่เพิ่มขึ้นแต่ละครั้งจะต้องไม่น้อยกว่า100,000 เหรียญเรามาเริ่มกันเลย หลี่จิงอี้กล่าวเบาๆเมื่อกี้ผลไม้สายฟ้าและผลไม้สายฟ้าสีม่วงทำให้พวกเขาเกือบจะหลับใช่ไหมแต่ตอนนี้ล่ะพวกเขาจะสงบสติอารมณ์ได้อย่างไรนี่คือสมบัติล้ำค่าดาวตกเทนมาโอกาสที่จะก้าวไปสู่ระดับสุดยอดเทพในความเป็นจริงผู้แข็งแกร่งที่แท้จริงของเผ่าพันธุ์มังกรและเผ่าพันธุ์เทนมารังเกียจที่จะใช้สิ่งนี้แน่นอนว่าเป็นไปได้ที่จะก้าวไปสู่ระดับสุดยอดเทพแต่ต้องเป็นระดับสุดยอดเทพที่อ่อนแอที่สุดเท่านั้น แต่สิ่งหนึ่งที่เธอพูดถูกคือตราบใดที่เธอสามารถกลายเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ได้มันก็จะเป็นเรื่องง่ายที่จะเพิ่มอายุขัยของเธอเป็น 1,000 ปีแม้ว่าจะเป็นเพียงจากมุมมองของอายุขัยที่เพิ่มขึ้นแต่นี่ก็เป็นวัสดุธรรมชาติทางสมบัติทางโลกชั้นยอดที่สุดแน่นอน หลักฐานก็คือตัวผู้ใช้เองต้องมาถึงจุดสูงสุดของการเป็นเทพที่แท้จริงแล้ว ยังมีของดีอย่างดาวตกแทนมาอีกด้วยงั้นเหรอหลานเซียนหยูตกใจมากและเขาถามเกี่ยวกับสัตว์ร้ายล่าสมบัติแม้แต่สัตว์ร้ายล่าสมบัติก็ไม่เคยได้ยินเรื่องการมีอยู่ของสิ่งของประเภทนี้เลยบนเวทีผ้าสีแดงของรายการประมูลไม่ได้ถูกยกขึ้นด้วยซ้ำและการประมูลที่ถูกกำหนดให้เป็นการประมูลที่ดุเดือดได้เริ่มขึ้นแล้ว2,100,000 2,300,000 3 ล้านคำพูดที่น่าอัศจรรย์หลุดออกมาทันทีผลกระทบของดาวตกเทียนมานั้นแย่มากและสิ่งนี้ก็หายากมากจริงๆแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เผ่าพันธุ์เทียนมาจะนำดาวตกเทียนมาออกมาประมูลแม้ว่าอัศวินเทียนมาจะดูถูกแต่นี่เป็นทางลัดเดียวเท่านั้นสำหรับผู้ที่อ่อนแอกว่าในหมู่คนในเผ่าที่ต้องการบุกทะลวงไปสู่ระดับสุดยอดเทพแม้ว่าอัศวินเทียนมาทั้ง36คนจะเป็นนักรบระดับสุดยอดเทพแต่ยังคงมีความแตกต่างจากอัศวินมังกรดังนั้นตราบใดที่เขาบรรลุระดับสุดยอดเทพไม่ว่าเขาจะอ่อนแอแค่ไหนเขาจะต้องเป็นอัศวินเทียนมา รองผู้นำเทียนเหอลุกขึ้นยืนอีกครั้ง เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยืนขึ้น เขาไม่รู้ว่าจะมีดาวตกเทียนหมาปรากฏตัวเมื่อใดสำหรับเผ่าพันธุ์เทียนเหอ นี่เป็นสมบัติอีกอย่างหนึ่งที่พวกเขาไม่สามารถต้านทานได้ นอกเหนือจากสิ่งอื่นใดแม้แต่จักรพรรดิเทียนเหอ ก็ยังไม่เป็นมหาอำนาจระดับเทพสุดยอด แต่กลับกลายเป็นจุดสูงสุดของพระเจ้าที่แท้จริง ดาวตกเทียนมาปรากฏตัวขึ้น หากเขาล้มเหลวในการประมูลมัน จักรพรรดิเทียนเหอคงจะฆ่าเขาอย่างแน่นอน ไม่ต้องพูดถึงการฝึกฝน สิ่งนี้สามารถยืดอายุขัยได้นับพันปี ไม่มีสมบัติทางธรรมชาติอื่นใดที่มีผลเช่นนี้ สมบัติธรรมดาแห่งสวรรค์ วัสดุและโรคที่สามารถทำให้อายุขัยยืนยาวขึ้นหลายสิบปีนั้น มีค่าอย่างยิ่งอยู่แล้ว น่าประสาอะไรกับพันปี ดังนั้นรองผู้นำเทียนเหอจึงถือป้ายในลักษณะที่ค่อนข้างมึนงงและเขาไม่มีทางเลือกเลย 4,500,000 ในไม่ช้าดาวตกเทียนหมาก็มีราคาสูงเร็ว แม้ว่าหลานเซียนหยูจะตกใจและกระตือรือร้น แต่เขาก็นั่งลงอย่างเชื่อฟังโดยก้มหน้าลง สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาจะประมูลได้ มีคนจับจ้องมากเกินไป ดาวตกเทียนมา สิ่งนี้ทรงพลังจริงๆ สิ่งมีชีวิตที่สามารถให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังระดับสุดยอดเทพได้ การประมูลก็มาถึงระดับที่เข้มข้นในไม่ช้า ในไม่ช้าราคาก็เกิน5 ล้าน และยังคงเติบโตอย่างรวดเร็ว เราควรจะรู้ว่าโล่การย้อนกลับจักรวาลที่สามารถใช้เพื่อเอาชนะภัยพิบัติเมื่อวานนี้ มีมูลค่าสูงมากแล้ว จากมุมมองของความสามารถดาวตกเทียนมานั้น สูงกว่าโล่การย้อนกลับจักรวาล ซึ่งสามารถกำเนิดเทพเจ้าขั้นสุดยอดได้ แต่ในแง่มูลค่าที่แท้จริง โล่จักรวาลย้อนกลับนั้นสูงกว่าอย่างแน่นอน เนื่องจากโล่จักรวาลย้อนกลับ มีการใช้งานที่หลากหลายและสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ ดาวตกเทียนมามีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นและถ้าเรากินมันไปมันก็จะหายไป ตราบใดที่พวกมันมีความแข็งแกร่งในการแข่งขันเกือบทุกคนก็จะเข้าร่วมในการประมูล 6 ล้าน 6,300,000 7,500,000 ราคายังคงเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่น่าตกใจ จนกระทั่งหลังจาก 7,500,000 เสียงประมูลก็ค่อยๆเย็นลงท้ายสุดแล้ว ก็มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถจ่ายเงินได้มากขนาดนี้ ทั้งเผ่าพันธุ์มังกรและเผ่าพันธุ์เทียนมาไม่เข้าร่วมในการประมูล และเพียงแต่อนุญาตให้เผ่าพันธุ์อื่นประมูลได้ 8 ล้าน รองผู้นำเทียนเหอตะโกนราคาด้วยตาของเขาที่เกือบแดง ดวงตาของเขาเกือบแดงไม่ใช่เพราะเขารู้สึกเสียใจกับเงินทอง แต่เพราะเขาสงสัยว่าเหตุใด จึงมีดาวตกเทียนมาเพียงหนึ่งเดียว เขายังอยู่ในจุดสูงสุดของความแข็งแกร่งระดับเทพที่แท้จริง เขาจะไม่อยากได้และไม่อยากเลื่อนขั้นเป็นระดับสุดยอดเทพงั้นเหรอ แต่หากมีอยู่ที่นี่จักรพรรดิเทียนเหอเท่านั้นที่สามารถที่จะใช้มันได้ ถ้ามีอีกแบบนี้ก็คงจะดีไม่น้อย 8,500,000 ครั้งที่ 1 8,500,000 ครั้งที่ 2 8,500,000 ครั้งที่ 3 ถอนตกลงมาและข้อตกลงก็เสร็จสิ้น ในที่สุดรองผู้นำเทียนเหอก็คว้ามันไปได้ แม้ว่าเผ่าพันธุ์เทียนเหอจะร่ำรวย แต่รองผู้นำเทียนเหอก็อดไม่ได้ที่จะหายใจไม่ออกเล็กน้อย นี่คือเหรียญคริสตัลเทียนหลงที่มีกำลังซื้อที่แข็งแกร่งมาก เหรียญคริสตัลเทียนหลง 8,500,000 นี่เป็นตัวเลขทางดาราศาสตร์สำหรับเผ่าพันธุ์เทียนเหอด้วย รองผู้นำเทียนเหอได้นำดาวตกเทียนมากลับคืนมาและอารมณ์ของเขาก็ค่อยๆสงบลง จักรพรรดิเทียนเหอไว้วางใจเขาเป็นการส่วนตัวอย่างมาก และได้เลื่อนตำแหน่งเขามาจนถึงตำแหน่งปัจจุบัน นี่ถือได้ว่าเป็นรางวัลยิ่งไปกว่านั้น ความสามารถของจักรพรรดิเทียนเหอในการบรรลุระดับเทพขั้นสุดยอด จะทำให้พวกเขามีความมั่นใจมากขึ้นในการต่อต้านการรวมกาแล็กซี่ม้ามังกร เอาละเชิญล็อตต่อไปซึ่งเป็นล็อตที่ 4 กันเถอะ รอยยิ้มบนใบหน้าของหลี่จิงอี้สดใสขึ้น พวกเขาได้คาดหวังว่าราคาจะมาถึง 8.5 ล้าน และราคาที่พวกเขาตั้งไว้แต่เดิมคือ 5 ล้าน นี่คือการประเมินมูลค่าธุรกรรมที่กำหนดโดยเผ่าพันธุ์เทียนมา และเนื่องจากมาถึงช่วงเวลาพิเศษในปัจจุบัน แต่ไม่คิดว่าราคาจะดีขนาดนี้ รถเข็นคันที่ 4 ถูกผลักขึ้น และความกระตือรือร้นของผู้ประมูลก็ถูกจุดประกายโดยดาวตกเทียนมาเมื่อสักครู่นี้ นี่แหละของดีที่ควรจะมีหลังปิดประมูล รอบที่ 4 ของเราการแนะนำนั้นง่ายมาก ข้าต้องใช้ประโยคสั้นๆเท่านั้น รอบนี้เหมือนกับรอบเมื่อกี้ มันเป็นดาวตกเทียนมา ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาผู้ชมทั้งหมดต่างก็ตกตะลึง ใครจะคิดว่าสิ่งที่ดีเช่นดาวตกเทียนมาจะถูกนำออกมาโดยเผ่าพันธุ์เทียนมามากถึง2ชิ้นในเวลาเดียวกัน นี่มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ เผ่าพันธุ์เทียนมาตกลงที่จะสร้างสิ่งดีๆมากมายจริงๆงั้นเหรอ ความรู้สึกไม่น่าเชื่อปรากฏขึ้นในใจของทุกคน แต่ในขณะนี้จิตใจของรองผู้นำเทียนเหอก็ว่างเปล่า ยังมีอีก มันยังมีอีกจริงๆด้วย นี่คือพรของข้า ขอบคุณเผ่าพันธุ์เทียนมาและการประมูลม้ามังกร เขากำลังจะร้องไห้ด้วยความดีใจ เขารู้อย่างชัดเจนว่าหากเขาสามารถสะสมผ่านการฝึกฝนเท่านั้น ด้วยพรสวรรค์ของเผ่าพันธุ์เทียนเหอ เขาจะถึงขีดจำกัดมานานแล้ว และคงเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะก้าวต่อไป ไม่ต้องพูดถึงการบรรลุระดับสุดยอดเทพ ในที่สุดโอกาสก็ปรากฏ จักรพรรดิเทียนเหอจะต้องเอาดาวตกเทียนมาไปอย่างแน่นอนดังนั้น แม้ว่าเขาจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปเป็นการส่วนตัว เขาก็จะต้องได้ดาวตกเทียนมาชิ้นนี้มาอีกให้ได้ ปัญญาทั้งหมดถูกโยนออกไปนอกหน้าต่างในขณะนี้ รองผู้นำเทียนเหอมีเพียงความคิดเดียวในใจของเขา ระดับสุดยอดเทพมีชีวิตอยู่ต่ออีก1,000 ปี ระดับสุดยอดเทพมีชีวิตอยู่อีก 1,000 ปี โดยไม่ต้องแนะนำมากเกินไปการประมูลก็เริ่มต้นโดยตรงครั้งนี้มันรุนแรงยิ่งกว่าครั้งก่อน เมื่อดาวตกเทนมาถูกซื้อในราคาสูงถึง8,500,000 หลายคนรู้สึกเสียใจกับมันแต่คราวนี้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง 5 ล้านหลี่จิงอี้ขึ้นราคาเริ่มต้นโดยตรงคงไม่ต่ำกว่าจำนวนนี้อยู่แล้วเพื่อให้ทุกคนจะได้ไม่เสียเวลา8,500,000 เสียงดังทำให้ความกระตือรือร้นของผู้ประมูลตื่นเต้นขึ้นมาทันทีรองผู้นำเทียนเหอยกป้ายทะเบียนประมูลในมือของเขาแล้วให้ราคาเท่าเดิมโดยตรง ดังคำกล่าวที่ว่าค่ำคืนนั้นยาวนานและความฝันนั้นมากมายและตอนนี้เขาไม่สนใจที่จะกังวลสิ่งใดเลยเขาจะต้องประมูลดาวตกเทียนมาชิ้นนี้ให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนี่เป็นโอกาสเดียวของเขาที่จะบรรลุระดับสุดยอดเทพ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ